เวณรอบๆที่พักอยู่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่อันน้องอิน ว่าสิลงเนาะบ่ได้ลงเอาไปเอามา มันก็สิได้40 นาทีแล้วแหม <laughs> มันเป็นกำลังใจให้เพื่อนอย่างหนึ่งจ้าว่าซั่นแม่นอีหลีล่ะผัดไทยเว้าแล้วก็ได้ อัน อยากเว้าแต่เว้าบ่ได้เนาะ มันคือน้ำท่วมปาก แต่ได้ยินผัดไทยเว้าจั่งซี้ดีใจเด้อผัดไทย ติดหมอลำง่อมแง่มเลยโบว่าซั่นว่า ติดลมเนาะว่าซั่นว่า ไปๆๆเดี๋ยวสิพาเข้าบ้าน พาเข้าบ้าน โอ๊ยลืมเบิ่งอันนี้ นี่ล่ะหม้องพักอยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ประตูเข้า แต่ว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของดอกเด้อบ้านเช่าจ้ะ มาอยู่เมืองนอก ปีสิ30 ปีแล้วแหม <laughs> มาอยู่เมืองนอก สิ30 ปีแล้ว แต่ถามว่ามีบ้านอยู่บ่ก็มีอยู่ล่ะว่าแต่บ้านเจ้ามีบ้านอยู่แต่บ่ได้อยู่แหม บ้านมันอยู่เดนมาร์กเนาะ แต่เจ้าของดันนำควายมาแหมผัดไทยนำควายมา นำควายมาอยู่นอร์เวย์แหมควายเสีย <laughs> ควายเสียควายเสียนำควายมาอยู่นอร์เวย์มาอยู่ผู้เดียวก็เศรษฐกิจเนาะอยู่เมืองนอกเราบ่แม่นคนร่ำคนรวยมาเราก็ซื้อบ่ได้เราก็เช่าเขาอยู่ คือจั่งบ้านเรามาอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพก็ต้องเช่าเขาอยู่คันมาอยู่โดนโดนคันมีหมู่พอหาเงินหาหยังได้แล้วเราก็จั่งขยับขยายเนาะแต่ว่านี่คือสิยากดอกขยับขยายแล้วเพราะว่าเฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้วบืนไปก็ตายทิ่มแล้วอีหลีเด้ผัดไทยบืนไปตายทิ่มกลับคืนมาฮอดบ้าน หาแนวฮองคอจักหน่อยกันเด้อ เบิ่งแน่น้องอินบ่เคยขาดเด้ บ่เคยขาดอีหลีน้องอินเห็นบ่เสียบ่ บ่ได้ติดมันเด้น้องอิน บ่ได้ติดอีหลีบอกเลยว่าบ่ได้ติด มาดามผัดไทยไปหา ตรง ขายอาหาร เจอ พ่อหมายรอว่าซั่นว่านั่นแน่ เอาบ่ได้ตั๋วอีหลีเด้อันผู้ใดอยากรู้ว่าอันเป็นคนเดนมาร์กเป็นหยังคือจั่งได้มาอยู่นอร์เวย์หยังซี้เนาะนำควายมาอีหลีเด้บ่ได้ตั๋วเด้ผู้ใดเชื่อบ่ ควายดอนควายดอนอีกต่างหากเด้ บิ๊กโบบิ๊กโบบิ๊กบิ๊กโบเสียป้าสูบ่บิ๊กโบป้าสูบ่เว้าเล่นเด้ ป้าสูใจง่ายใจง่ายแหม <laughs> มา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  ป๊าดเสียงเปิดกระป๋องแหมว่าซั่นว่า บิ๊กโบบิ๊กโบถ้าป้าสูไปเมืองไทยสิมาหาป้าสูบ่ อยู่ชัยภูมิเด้อ แต่ป้าสูสิบอกอยู่ดอก ฮะ เริ่มลง คองแล้วพี่สุ เริ่มลง ทงแล้วพี่สุไสว่าสิลงว่าซั่นโอ้ยอัน ว่าสิลงนั่นล่ะอันบัดทีนี้ คนมาเฮ็ดให้ลงมันเขาเฮ็ดบ่ดีแหม มันก็เลยบ่ทันได้ลงมันก็เลยขึ้นต่ออีก <laughs> บ๊ายบายทุกท่านเด้อค่ะมาดามแจ้วขอบใจหลายๆเด้อมาดามแจ้วขอบใจหลายๆ